สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้ดิฉันสุภัจญญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะไปติดตามฟังธรรมะดีๆจากพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
ธินะ ต้องหายใจลึกๆเรายาวหลับตาแล้วก็ ตั้งลมหายใจนี่ให้ดีนะ แล้วก็ตีกอล์ฟ เปี้ยง ต้องเล็งก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนอึดใจ กำลัง ต้องใส่ให้ถูกให้พอดีเกินก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันเลยหลุมมันไม่ลงหลุม แล้วก็ตีไปตกหลุมพอดี นักว่ายน้ำโหอันนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกเพราะอะไรเพราะอยู่ในน้ำหายใจไม่ได้ จังหวะของการหายใจ ต้องทำสมาธินะ ให้สม่ำเสมอต้องฝึก ทุกอย่างต้องฝึกให้เป็นสมาธิทั้งสิ้น ถ้าเราไม่มีสมาธิวอกแวกนี่ไม่ได้เลย จะทำอะไรจะเสียหายหมด สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเอาคำว่าสัมมาสมาธิเนี่ย ไปไว้ข้อสุดท้ายเพื่อ ให้มองเห็นว่า มันสำคัญนะ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบ ก็สำคัญมาก เห็นชอบดำริชอบเข้าใจถูกทางก่อน ไม่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวไม่เห็นเสือเป็นกวาง เห็นชอบเนี่ยคืออย่างนี้ ดำริชอบคือต้องป้องกันตัวแล้วแหละว่าเอออันนี้เสือ เข้าไปใกล้ไม่ได้ พอเห็นชอบเห็นถูกแล้วเนี่ย มันป้องกันตัวได้ แต่ถ้าเด็กๆเขาอาจจะมองเห็นเสือเป็นกวาง เข้าไปจับเสือเสือก็กินก็จบ ก็ดำริผิดมองมองผิดเห็นงูก็ไม่ได้บอกว่าเป็นงู เพราะเด็กไม่เข้าใจ เด็กไม่ได้มีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะอะไรเพราะไร้เดียงสาปัญญายังไม่เกิด นี่แหละคือสิ่งที่มีความสำคัญมาก อยากจะให้ท่านทั้งหลาย ได้นึกถึงการฝึกฝนอบรม ลูกหลานของเราปัจจุบันนี้ ว่าเขาห่างไกลจากการฝึกฝนเรื่องความนิ่งความเย็นความสงบ ลูกหลานที่ คิดผิดทำผิดดำริผิดเนี่ยนะ ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากการที่เขา ขาดสมาธิขาดสติ มองเห็นกรงจักรเป็นดอกบัว ขาดความ นิ่งความเย็นความสงบ บ้านเมืองที่ เต็มไปด้วยคลื่นลมพายุ บ้านเมืองที่เต็มไปด้วยแผ่นดินไหว ใจจะต้องไม่หวั่นไหว คนญี่ปุ่น อยู่บนเกาะที่เต็มไปด้วยแผ่นดินไหว คนไทยนานๆเจอทีหนึ่งสึนามิทีหนึ่งแผ่นดินไหวทีหนึ่ง เกิดความประมาทแต่ญี่ปุ่นไม่ประมาท ที่ประตูหน้าบ้านของเขาเนี่ยเขาจะวางถุงอาหารเอาไว้ ทุกบ้านเลยนะ วางเอาไว้ เพราะว่า แผ่นดินไหวได้ทุกเมื่อวิ่งออกปั๊บถือเลย ถือถุงนี้ไปอยู่ได้ สามวัน แล้วรองเท้าเขากลับหลังหันทันทีเพราะอะไร เพราะอะไร เพราะ พร้อมที่จะใส่แล้ววิ่งเลย ออกไปจากบ้านให้ได้ให้ทันเวลา ความพร้อม ความมั่นอกมั่นใจเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อเราเตรียมพร้อม แต่ที่บ้านเราเนี่ยถอดรองเท้าเป็นยังไงบ้างบ้านเรา <laughs> เราถอดทับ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 กันไปขวางบันไดทางขึ้นคนใหม่มาก็ขวางรองเท้าส้นสูงมาก็วางอีกในที่สุดก็เหยียบรองเท้าส้นสูง เข่าพลิกเข่าแพลงขาแพลง เพราะอะไรเพราะเราไม่มีภัยไม่ได้เตรียมการ ความเป็นระเบียบทางอารมณ์ไม่มีนั่นคือสมาธิของเราไม่พร้อม ระเบียบทางอารมณ์เนี่ยคือความเสถียรของ จิตนะ ระเบียบทางอารมณ์ที่สำคัญที่สุด ที่เวลาที่เราอยากจะเห็นอะไร ชัดเจนนะ เราจะต้องทำความเข้าใจกับ อารมณ์อดีตกับอารมณ์อนาคต อดีตกับอนาคตสองตัวเท่านั้นที่จะทำให้เราเข้าใจเรื่อง ปัจจุบันได้ ปัจจุบันที่เราเห็นปัจจุบันนี้แหละ ชอบพูดกันนักว่าอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบัน แต่บางทีเราก็ไม่รู้หรอกอยู่กับปัจจุบันนี่คืออยู่ยังไง ต่อเมื่อ เรา ทำสมาธิผ่านกระบวนการนั่งก็ดีนอนก็ดี ด้วยวิธีไหนก็ตามแล้วเรื่องราวอดีตมันไม่หยุดมามันไม่หยุดฟุ้งซ่านเรื่องราวอนาคตมันไม่หยุดออกจากหัวเราเลยหลับก็ไม่หลับต้องกินยานอนหลับนั่นแหละเราถึงจะรู้ว่า เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเลยเพราะเรานอนไม่ได้ เราต้องพึ่งยานอนหลับ ถามว่าทำยังไง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสสอนวิธีที่จะชำระ จิตของเราเนี่ย ไว้ในอานาปานสติ สูตร คุณโยมไปดูนะ อานาปานสติสูตรสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบ อารมณ์เหมือนกับ ฝุ่นละอองสิ่งสกปรกโสโครกบนหลังคาบนท้องถนน ไม่ว่าอารมณ์อดีตหรืออนาคต ลมหายใจเนี่ยเปรียบเสมือนกับฝนห่าใหญ่จากฟากฟ้าเทลงมา มันไปชำระล้าง สิ่งสกปรกโสโครกฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยออกหมดเลย มันชำระ เสร็จแล้วก็ สะอาด ไม่เชื่อลองดู เราไม่รู้หรอกว่าเราจะหาวิธีชำระอารมณ์ของเราเนี่ย ให้เร็วที่สุด ให้ระงับเร็วที่สุดด้วยการด้วยวิธีการอย่างไร แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอานาปานสติ ที่ไม่ต้องท่องพุทโธไม่ต้องพองหนอยุบหนอไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลย ทุกคนมีลมหายใจไม่เกี่ยวกับศาสนาไหนด้วย ใครก็ตามมีลมหายใจคนนั้นก็ สามารถชำระอารมณ์อดีตอนาคตได้แต่ต้องทำให้ถูกวิธี ถามว่าวิธีทำยังไง อ่าวันนี้จะบอกเคล็ดลับ นั่งตัวตรงๆเลย เคล็ดลับ คุณโยมหายใจลึกยาวช้า ลึกยาวช้า สามครั้งนะ <laughs> ลึกยาวช้า อ้าวหายใจลึกๆ ให้เลือดกับออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง กั้นเอาไว้จนกระทั่งกั้นไม่ไหวแล้วก็เป่าออกมาทางปาก ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง หายใจลึกๆอีก ครั้งที่สาม กั้นเอาไว้จนกระทั่งกั้นไม่ไหว แล้วก็ปล่อยออกมา หน้าแดงแล้วใช่ไหมล่ะ เริ่มหน้าแดง เริ่มรู้สึกสดชื่นขึ้นมา เลือดไปเลี้ยงสมองแล้วนะ ต่อไปขั้นตอนสำคัญ เมื่อกี้นี่ warm up เฉยๆนะ ต่อไปเนี่ยขั้นตอนสำคัญอยู่ตรงนี้ หายใจเร็วเบาถี่ เร็วเบาถี่เนี่ยเป็นการหายใจที่จะได้ พลังงาน พลังงานได้ปิติ อ้าว ลองดูนะ ปิดปากให้สนิทเลยนะ หายใจไปเรื่อย หายใจไปเรื่อย สามสิบครั้ง สี่สิบครั้ง สังเกตดูหยุดหายใจ เป็นระยะระยะเพื่อที่จะดูว่า อ้อ มันนิ่งตรงไหน หายใจไปเรื่อย เร็วเบาถี่ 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 ลึกยาวช้า เร็วเบาถี่ ท่องแบบนี้ไว้ ลึกยาวช้า เร็วเบาถี่ เร็วเบาถี่ สิบครั้ง แล้วก็ลึกยาวช้า หลังจากนั้นหายใจเร็วเบาถี่อีกสิบครั้ง แล้ว ลึกยาวช้า
และเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ แล้วมาติดตามกันต่อกับรายการธรรมะร่วมสมัยค่ะ
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยะโสภณ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
ใครก็ตามมีลมหายใจคนนั้นก็ สามารถชำระอารมณ์อดีตอนาคตได้ แต่ต้องทำให้ถูกวิธี ถามว่าวิธีทำยังไง อ่า วันนี้จะบอกเคล็ดลับ นั่งตัวตรงๆเลย เคล็ดลับ คุณโยมหายใจลึกยาวช้า ลึกยาวช้า สามครั้งนะ <laughs> ลึกยาวช้า อ้าวหายใจลึกๆ ให้เลือดกับออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง กั้นเอาไว้จนกระทั่งกั้นไม่ไหวแล้วก็เป่าออกมาทางปาก ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง หายใจลึกๆอีก ครั้งที่สาม กั้นเอาไว้จนกระทั่งกั้นไม่ไหว แล้วก็ปล่อยออกมา หน้าแดงแล้วใช่ไหมล่ะ เริ่มหน้าแดง เริ่มรู้สึกสดชื่นขึ้นมา เลือดไปเลี้ยงสมองแล้วนะ ต่อไปขั้นตอนสำคัญ เมื่อกี้นี่ warm up เฉยๆนะ ต่อไปเนี่ยขั้นตอนสำคัญอยู่ตรงนี้ หายใจเร็วเบาถี่ เร็วเบาถี่เนี่ยเป็นการหายใจที่จะได้ พลังงาน พลังงานได้ปิติ อ้าว ลองดูนะ ปิดปากให้สนิทเลยนะ หายใจไปเรื่อย หายใจไปเรื่อย สามสิบครั้ง สี่สิบครั้ง สังเกตดูหยุดหายใจ เป็นระยะระยะเพื่อที่จะดูว่า อ้อ มันนิ่งตรงไหน หายใจไปเรื่อย เร็วเบาถี่ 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 ลึกยาวช้า เร็วเบาถี่ ท่องแบบนี้ไว้ ลึกยาวช้า เร็วเบาถี่ เร็วเบาถี่ สิบครั้ง แล้วก็ลึกยาวช้า หลังจากนั้นหายใจเร็วเบาถี่อีกสิบครั้ง แล้ว ลึกยาวช้า เร็วเบาถี่ ลึกยาวช้าเนี่ยสลับกัน เร็วเบาถี่มันเร็วเนี่ย มันจะเป็นตัวที่จะบอกว่าเราจะ สงบ มันจะขับไล่อดีต ขับไล่อนาคตออกไป อดีตจะหายไป อนาคตจะหายไป อารมณ์พวกนี้จะไม่มีเลยนะ มันเป็นการฟอร์แมตจิต delete อารมณ์ที่ดีมาก อารมณ์นี้จะหายไปทันทีเลย หลังจากนั้นให้นิ่ง นิ่งคือไม่ต้องหายใจแบบตั้งใจหายใจโดยธรรมชาติ สงบดูความเย็น มันจะมีสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นทุกคนเลย นั่นคือ บางคนน้ำตาไหล บางคนขนพอง ขนลุก บางคน บางคนเกิดอาการเย็นที่สันหลัง บางคนเนี่ยมีแสงขาวนวล บางคนตัวตนหายไป อาการเหล่านี้เขาเรียกอาการของปีติ เป็นคณิกะปีตินิดๆก็ยังดี ปีติชั่วขณะ ไม่ต้องปีติแบบลึกซึ้งแนบแน่นอะไร ปีติขณะนิดหนึ่งเนี่ย สมมติว่าเรามีอาการอย่างนี้ หนึ่งนาทีเนี่ย เท่ากับเรานอนหลับลึกหนึ่งชั่วโมงนะ จะเท่ากับเราหลับลึกหนึ่งชั่วโมง แปลว่า ถ้านอนไม่พอ นอนหลับไม่ลึกนอนไม่พอระหว่างกลางคืนเนี่ย ระหว่างวันที่เราทำงานเนี่ย เราสามารถที่จะผลิตสเต็มเซลล์ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอของเราได้ ผ่านกระบวนการทำสมาธิให้ได้ปีติ กระบวนการนี้ใช้เวลานานแค่ไหนคุณโยมทราบไหม สามนาที สามนาทีเท่านั้น ไม่ใช่กระบวนการยาวเลยนะ อย่างเนี้ยลัดสั้นเลย สามนาทีของการหายใจลึกยาวช้า เร็วเบาที แล้วได้ปีติ ปีติตัวนี้ขอเวลาแค่หนึ่งนาที ให้มันเย็นเยือกหนึ่งนาทีเนี่ย พอแล้ว แล้วเราก็ออกจากสมาธิ เท่ากับเราสดชื่นแล้ว ถ้าเราดูหน้าจอมากเกินไป ทำงานมากเกินไป หนึ่งชั่วโมงหกสิบนาที เราขอบริษัทขอราชการว่าเราขอสามนาทีเนี่ย ทุกหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มาหายใจหน่อยได้ไหม เราไม่ได้คอร์รัปชันเวลานะ แต่เรามาเพิ่มพูน เพิ่มพูนพลังงาน จิตของเราจะเบิกบาน จิตของเราเนี่ยจะแนบแน่นจะแน่วแน่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ฝึกทุกวันทุกวัน อาตมาภาพอยากจะให้ทำอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สาม ครั้ง ยี่สิบเอ็ด ครั้งต่อเนื่อง คุณโยมจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงทันที ผลคืออะไร จิต จะนิ่ง จิตจะใส ผุดผ่อง แล้วจิตมีเกราะป้องกันตัวเอง แล้วก็พลังงานของจิตเนี่ยจะทำให้เราไม่รู้ไม่รู้สึกท้อแท้อ่อนแอหวั่นไหวกับคำนินทาสรรเสริญหวั่นไหวกับการตำหนิติเตียนอะไรทั้งสิ้น เราจะมั่นคงในสิ่งที่เราทำ แต่เราจะแก้ไขข้อบกพร่องของเราไปเรื่อยๆ ปรับปรุงตัวเองไป สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการฝึกจนกระทั่งเป็นธรรมชาติ ยิ่งถ้านอนไม่หลับนี่ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะนอนไม่หลับ หลับไม่ลึก หลับไม่พอ หลับบ้างตื่นบ้าง คุณโยมเคยนอนหลับรวดเดียวแปดชั่วโมงไหม <laughs> ห้าชั่วโมงไหม บางคนได้สามชั่วโมง ตื่นขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวห่วงสามี ห่วงพ่อบ้าน ห่วงลูก ห่วงหลาน ห่วงงานบ้าน ห่วงยังไม่ได้ต้มข้าว ยังไม่ได้เจียวไข่ ยังสารพัดอย่าง เอาหัวหอมผักยังไม่ได้หั่น เอ้า ไอ้นั่นก็ลืม มันลืมไปหมดเลย อ้าว หลวงพ่อก็จะมาบิณฑบาตอีก อ่า ห่วงหมด ห่วงหมูหมาเป็ดไก่ ห่วงตั้งแต่หลังคาจนกระทั่งใต้ดิน ห่วงหมดเลย จิตวิญญาณเราก็ห่วง เป็นโยมเนี่ยห่วงทุกอย่าง ฉะนั้นความห่วงเหล่านี้เราก็เอามันเอามันมาใช้ประโยชน์ ขับมันออกไปเพียงเวลาสามนาทีเนี่ย ขับออกไป ขับออกไป เป็นการบรรลุธรรมในอารมณ์ทุกครั้งที่เราขับ กำจัด อารมณ์ของเราในอดีตออก อนาคตออก เป็นการบรรลุธรรมมันเป็นจุดสุญญากาศนะ คำว่าปัจจุบันขณะนี้คือจุดสุญญากาศที่ไร้อารมณ์อดีตอนาคต มันสว่าง มันเป็นพลังงาน ชาร์จแบตเตอรี่ทุกวัน เหมือนกับเราใช้โทรศัพท์เราชาร์จเสียบปลั๊กชาร์จนั่นแหละ วิปัสสนาใช้งาน สมถะชาร์จแบตเตอรี่ วิปัสสนาใช้งานสมถะชาร์จแบตเตอรี่ วิปัสสนาใช้งานสมถะชาร์จแบตเตอรี่ ทำอย่างนี้คู่กัน มันเป็นของคู่กัน ถ้าไม่ชาร์จแบตเตอรี่ก็ใช้งานไม่ได้ ถ้าไม่ใช้งานชาร์จแต่แบตเตอรี่ มันก็เสื่อม แบตเตอรี่ก็เสื่อม มันมีสมถะในวิปัสสนา วิปัสสนาในสมถะ อยู่ด้วยกัน แล้วก็ขับไล่อารมณ์ก็เป็นนิพพานในอารมณ์ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็นำของขวัญเล็กๆน้อยๆมาฝากญาติโยมชาวพุทธสมาคมของเรา ได้ลองนำไปขบคิด ลองนำไป ฝึกดู อาตมาภาพพูดจากประสบการณ์ที่ตัวเองฝึก จนได้ใช้ประโยชน์ของมัน แล้วก็ทำให้เราเนี่ย เห็นประโยชน์ว่าสุขภาพร่างกายก็จะดีขึ้น มิตรภาพก็จะดีขึ้น อารมณ์ก็จะดีขึ้น คนข้างเคียง มองคนข้างเคียงเนี่ยก็จะดีขึ้น มีความรักความห่วงใยความเมตตาอยู่ในที มอง สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น อย่างเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ ไม่ต้องไปโต้เถียง ไม่ต้องไปต่อว่าใครทั้งสิ้น ไม่ต้องไปบอกว่าไอ้นั่นไม่ดี อันนี้ไม่ดี มันเข้าใจแล้วไง เข้าใจผ่านมาแล้วผ่านวัยผ่านอารมณ์ต่างๆมาแล้วเนี่ย มันมีแต่ความเข้าใจ เราเรียกกันว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ ป้องกันเอาไว้ เข้าใจว่าเสือมันก็เป็นเสือ มันปล่อยเพ่นพ่านก็ไม่ได้ มันไปกัดคน กวางก็เป็นกวาง งูจงอางก็คืองูจงอาง พอเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะเข้าใจว่า อ๋อ วัคซีนมันก็เกิดจากไวรัสนั่นแหละ เซรุ่มมันก็เกิดจากพิษงูนั่นแหละ นิพพานมันก็เกิดจากกิเลสนั่นแหละ มันอาศัยซึ่งกันและกัน ธรรมะเกิดจากอะไร เกิดจากกิเลสของมนุษย์ ไม่มีกิเลสมนุษย์ก็ไม่เกิดธรรมะ ฉะนั้นความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือ ได้ฝ่าด่านกิเลสมาจึงทำให้เป็นพระพุทธเจ้าได้ คนที่จะได้เป็นแชมป์โลกเหรียญโอลิมปิก ก็คือผ่านการต่อสู้กับตัวเอง ชัยชนะ ที่มีต่อตัวเองก่อน แล้วจึงไปแข่งขันเอาชนะผู้อื่นได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้นำธรรมะสบายๆมาฝากญาติโยมทั้งหลาย ในท้ายที่สุดนี้ขอบุญกุศลที่เกิด จากการฟังธรรม น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ องค์บุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ตลอดจนถึงศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย พร้อมครอบครัว ญาติมิตรบริวารธุรกิจการงานเคหสถานยานพาหนะจงแคล้วคลาดปลอดภัย อุดมร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สมปรารถนาจงทุกประการเทอญ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมะร่วมสมัยในตอนนี้นะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารของ wat praram9 กาญจนาภิเษกได้ผ่านทาง Facebook ค่ะ เสิร์ชหาคำว่าฝ่ายเผยแผ่ wat praram9 และสามารถชมรายการย้อนหลังนะคะ ผ่านทาง YouTube wat praram9 ก็จะมีเรื่องราวดีๆ ส่งตรงให้กับคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
จะนิ่ง จิตจะใส ผุดพอง แล้วจิตมีเกราะป้องกันตัวเอง แล้วก็พลังงานของจิตเนี่ยจะทำให้เราไม่รู้ไม่รู้สึกท้อแท้อ่อนแอหวั่นไหวกับคำนินทาสรรเสริญหวั่นไหวกับการตำหนิติเตียนอะไรทั้งสิ้น เราจะมั่นคงในสิ่งที่เราทำ แต่เราจะแก้ไขข้อบกพร่องของเราไปเรื่อยๆ ปรับปรุงตัวเองไป